ทักทายยามเช้านะฮะ ร่างกายมันหนืด หนืดเหลือเกิน เมื่อวานไปออกกำลังกายมานะฮะ แล้วก็ออกแรงไปหน่อยนะครับบางทีเราก็คิดว่าเรามันก็ยังฟิตเนาะ ก็เลยแบบไป ยกน้ำหนักมานะฮะ ยกน้ำหนักที่มัน เกินกว่าที่เราเคยทำได้นะฮะจริงๆมนุษย์เรานะถ้าจะให้ร่างกายพัฒนาเนี่ยอันนี้ผม คุยนอกเรื่องนิดนึงครับ ถ้าจะให้ร่างกายพัฒนานะฮะมันต้องค่อยๆเติมน้ำหนักนะครับแต่ไม่ใช่เติมทุกวันนะฮะ เพราะถ้าเราทำอะไรเดิมๆเนี่ยนะฮะฝีมือเราอยู่เท่าเดิมถูกไหมฮะมันเหมือนกับเรา ฝึกฝน อะไรก็ตามทำแต่แบบฝึกหัดเดิมๆแต่พอโจทย์ยากหน่อยมันก็ทำไม่ได้ถูกไหมฮะฉะนั้น เราก็ต้องค่อยๆเติมน้ำหนักนะครับไปเรื่อยๆนะครับมันถึงจะโอเคนะฮะมันถึงจะมีพัฒนาการนะฮะ ก็ปรากฏว่าเราก็คิดว่า มันน่าจะ โอเคถึงเวลานะฮะที่จะเพิ่มน้ำหนักเยอะๆนะครับ ก็เลยไป ยกมานะฮะแล้วก็ป๊อกคอนะฮะนี่จริงๆหมุนคอยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยนะฮะ ก็ ตึงๆนะฮะแล้วก็โอ้ล้าวทั้งหลังเลยหนักทั้งวอร์มทั้งอะไรเต็มที่นะ มันอยู่ที่วัยหรือเปล่านะโอเคนะฮะวันนี้เพื่อนๆครับ วันที่5นะฮะใกล้วันที่5นะครับ ดาวราหูก็จะย้ายนะฮะ มันมีเรื่องซีเรียสหลายเรื่องนะฮะบางคนก็กลัวมากเลยฮะผมก็ทำคลิปราหูนะฮะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันมีเรื่องนึงนะฮะที่น่าสนใจคือตัวอย่างนะครับผมจะเล่าตัวอย่าง ว่า ราหูมันคือแรงดึงดูดนะฮะ มันให้เมื่อไหร่ที่ดาวราหูให้คุณนะฮะ มันจะเหมือนกับมีแรงดึงดูด ให้เราต้องทำอะไรใหม่ๆ ให้เรากล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะฉีก กฎชีวิตของตัวเองหรือว่าออกนอกกรอบชีวิตตัวเองนะฮะ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะฮะ มันให้ทั้ง บทเรียนนะครับแล้วก็ให้ทั้งแรงดึงดูดเรื่องโชคลาภเรื่องดีๆนะครับ วันนี้จะเล่าให้ฟังว่า จริงๆเนี่ยประสบการณ์ที่ ผมได้พบเจอนะในอดีตที่ผ่านมาในที่ดูดวงนะฮะ ก็จะมีหลายเคสที่ ราหูนะฮะให้คุณนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับหลังในวันที่5เนี่ย ดาวราหูจะให้คุณหลายราศีนะ ฉะนั้น เราก็จะมายกตัวอย่างนะครับที่เห็นในเคสต่างๆนะฮะว่า มันมีแรงดึงดูดนะฮะ ข้อแรกเนี่ยผมจะนึกถึงคนเคสแรกนะฮะมันมีแรงดึงดูดให้ออกจากที่เดิมนะฮะทั้งที่ ไม่มีอะไรแน่นอนนึกออกไหมครับบางคนเพื่อนเคย อยากออกจากงานไหมครับ หลายคนอยากออกจากงานนะรู้สึกว่า มันไม่มั่นคง หรือรู้สึกว่าที่ใหม่มันน่าจะดีกว่าเก่านะฮะรู้สึกว่าที่เก่ามันไม่ค่อย สถานภาพไม่ค่อยดีแล้วแต่นะครับว่าอะไรเกิดขึ้นบางทีออกจากงานเพราะคนนะครับ หัวหน้าบ้างเพื่อนร่วมงานบ้างนะฮะลูกน้องบริวารบ้างนะฮะทำให้รู้สึกอึดอัดนะครับผมก็เลยยกตัวอย่างว่าเคยเจออยู่เคสนะฮะ เป็นผู้หญิงนะฮะเขาทำงานประจำนะครับในบริษัทนะฮะ มาเกือบ20 ปีนะครับเรียกว่า ค่อนข้างจะอยู่จนสบายๆนะฮะ แต่หลังๆนะฮะ พอดาวราหูเข้านะครับ ราหูเข้าคือราหูสัมพันธ์กับดวงนะฮะ แต่ไม่ต้องแบบเพื่อนๆอย่าเพิ่งถามต่อนะว่าเข้าคืออะไรสัมพันธ์คืออะไรนะฮะไม่เป็นไรเพราะว่าแต่ละราศี เดี๋ยวผมจะทำ คลิปแยกต่างหากอยู่แล้วนะครับว่า ราศีไหนนะฮะ ราหูให้คุณราศีไหน ราหูย้ายมาให้บทเรียนนะครับเราไม่เรียกว่าให้โทษนะผมเรียกให้บทเรียนมากกว่านะฮะเพราะบางอย่าง มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตหรือความคิดเรา ทำให้เราเจอเรื่องยากๆลำบากทำให้เราแกร่งขึ้นหรือสร้างบทเรียนให้เราเก่งขึ้นนะฮะบางทีมันไม่ใช่โทษอย่างเดียวบางทีมันให้บทเรียนนะครับแต่ว่า เคยเจอเคสนะฮะเขาทำงานมาเกือบ20 ปีนะฮะ อยู่ๆเขารู้สึกแบบอึดอัดใจแบบ ไม่มีเหตุผลเพื่อนเคยรู้สึกไหมบางทีเราอาจจะอึดอัดใจด้วยงาน ยากขึ้นต่างขึ้นเรื่องของเวลาน้อยลงเรื่องอะไรก็ตามนะครับ แล้วอยู่ๆเขาก็รู้สึกว่า ทางท่านที่บอกนะครับว่าเขาไม่มีปัญหาเรื่องเพื่อนร่วมงานนะไม่มีปัญหาเรื่องเวลาการทำงานทุกอย่างฮะ แต่มันรู้สึกอึดอัดนะฮะรู้สึกว่าชีวิตมันนิ่งเกินไป เพื่อนๆเคยเจอไหม ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับที่ทำงานเลยแต่รู้สึกชีวิตมันนิ่งเกินไปรู้สึกชีวิตมันเหมือนกับ ไม่เป็นตัวของตัวเองนะฮะมันโอ้ทำไปนะฮะมันคงจะทำจนแก่เกษียณสุดท้ายก็ไปอยู่บ้านคนเดียวโอ้โหมันทำไมชีวิตมันนิ่งเหลือเกินนะฮะ ก็เลย รู้สึกได้ว่า อยากทำอะไรพิเศษ นอกจากงานประจำของตัวเองนะฮะ วันนี้เขาก็ไปเปิดนะครับในเน็ตแล้วก็ไปเจอคลาสสอน ศิลปะนะครับ ดูน่าสนใจนะฮะ ไม่ได้มีทักษะเรื่องศิลปะนะแต่ก็ แค่สนใจเฉยๆนะก็เลยไปลงเรียนนะฮะ เรียนตั้งใจเรียนแบบเล่นๆนะบอกเรียนแบบเล่นๆก่อนนะฮะเรียนไปเรียนมาอ่ะ กลายเป็นชอบเฉยเลยนะฮะก็เลยกลายเป็นว่า มันสุดท้ายก็หลงรักใน งานศิลปะนะฮะเพื่อนๆรู้ไหมจากนั้นนะฮะ เคสนะฮะหรือว่าผู้หญิงท่านนี้นะครับ ไม่ประมาณ6 เดือนนะฮะเขาลาออกจากที่เก่าเลยนะฮะก็กลายเป็นว่า อยู่ๆนะฮะออกจากงานประจำนะครับเสี่ยงกันนะยุคปัจจุบันนี่โอ้โหใครออกจากงานประจำเนี่ย โหน่ากลัวมากครับหลังจากนั้นมาเขาก็เริ่มต้นนะฮะในการวาดภาพนะครับวาดภาพประกอบอะไรต่างๆนานา ทำไปมาสุดท้ายนะฮะกลายเป็นว่าอ่ะ มีรายได้จากอะไรรู้ไหม จากการที่ออกแบบนะครับพวกแบรนด์สินค้าต่างๆนะฮะ เดี๋ยวไปถึงนั่นเลยนะ บางคนคิดว่า เราไม่ได้เรียนสายนี้มานะฮะคือไม่ได้จบทางสายมหาวิทยาลัยถูกไหมฮะ เราคงทำไม่ได้ไม่ครับผมว่ามหาวิทยาลัยมันคือเหมือนกับทางผ่านเพื่อได้ใบมาด้วยนะฮะแล้วก็ได้สังคมหรือว่าได้อะไรหลายอย่างนะครับก็โอเคแหละนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ ศึกษาสาย ที่เราอยากทำ คือไม่ได้เรียนทางตรงมานะฮะ มันไม่ใช่ว่าต้องไม่ประสบความสำเร็จนะฮะมันทำได้มันขั้นยุคปัจจุบันเรียนคอร์สพิเศษ บางคนไปเรียนทาง YouTube นะครับก็ได้นะฮะไปมานะฮะผู้หญิงคนนี้ก็เลย รู้สึกได้ว่า ชอบเฉยเลยนะฮะคือมันอาจจะ ทำงานที่ไหนก็ได้ถูกไหมจะทำงานที่บ้านก็ได้นะฮะบางทีไปทะเลเปิด โน้ตบุ๊กนะครับทำที่ไหนก็ได้นะฮะเนี่ยรู้สึกว่างานแบบนี้มันสนุกนะฮะมันถนัด กลายไปว่า ออกแบบแบรนด์สินค้าเก่งเลยนะ ออกแบบนู่นออกแบบนี้นะฮะ มีตังเลยนะฮะอยู่ได้สบายเลยนะฮะกลายเป็นว่ารายได้ต่อเดือน เท่ากับ 4-6 เดือนจากงานประจำนะครับ โอ้โหคราวนี้ อยู่ยาวนะฮะ รู้สึกว่านี่คือตัวเองนะฮะนี่ครับ ผลพวงของดาวราหูที่สัมพันธ์อันนี้เราพยากรณ์แต่แรกแล้วว่าเดี๋ยวชีวิตเปลี่ยนแน่ๆดาวราหูย้ายนะฮะเพราะว่าตามดวงชะตา มันมีดาวราหูนะฮะผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นทับหรือเล็งนะฮะแน่นอนว่าชีวิตเปลี่ยนนะครับมันก็เลยกลายไปว่า ราหูนะฮะมัน ทำให้ออกจากที่เดิมนะครับทั้งที่ ที่ใหม่หรือว่าอาชีพใหม่มันไม่มีอะไรแน่นอนถูกไหมครับอะไรที่มันไม่มีแน่นอนมันก็กลายเป็นว่าโอกาสเสี่ยงก็มีถูกไหมฮะถ้ามันเสี่ยงเนี่ย บางทีคนเราไม่กล้านะฮะแต่ไม่ใช่เพื่อนๆกล้านะเพียงแต่ว่าผมบอกให้ฟังว่า บางเคสนะฮะ บางทีกฎของแรงดึงดูด <laughs> บางอย่างนะครับผมเรียกกฎของแรงดึงดูดมันอาจจะฉีก เราออกจากความมั่นคงเดิมๆนะฮะเพราะอยู่ทำงานประจำมั่นคงนะฮะ แล้วก็ไปพบเส้นทางใหม่ๆนะฮะโดยที่เรียกว่าผ่านความเสี่ยงนะ จนสำเร็จนะครับ เคสแบบนี้ก็มีเยอะนะฮะ แต่ผมบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าแนะนำให้ต้องเสี่ยงนะครับเพียงแต่ว่าแต่ละคนดวงชะตาแตกต่างกันนะหรือแต่ละคนความ อดทนแตกต่างกันนะแต่ละคนมีความสามารถแตกต่างกันนะ แล้วก็แต่ละคนมี connection หรือว่ามีเงินทุนแตกต่างกันนะฉะนั้นองค์ประกอบมันเยอะนะฮะ การที่ออกไปนี่แบบเห็นก็ออกกันออกต่างๆกันอันตรายนะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจเราพอจะมีเงินทุนหลงเหลือบ้างในการที่บางทีออกมาข้างนอกไม่มีตังค์ไงคือไม่มีเงินเดือนนะฮะแต่มันมีเงินเก็บอะไรก็ว่าไปนะฮะนี่ครับ นี่คือ สิ่งที่เห็นนะฮะเคสแรกนะครับที่แบบโอ้โหเด่นชัดมากครับบางทีอันนี้จำได้เลยว่าดาวราหูนะฮะสัมพันธ์มากนะครับ ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน ลองเรียนอะไรที่ไม่เคยเรียนมาก่อน แล้วไปเจออะไรที่ไม่คิดว่าจะเจอหรือคิดว่าจะเป็นอาชีพใหม่ๆได้นะฮะ นี่ครับสำคัญมากนะฮะ เพื่อนๆถ้าใครที่ช่วงนี้นะฮะจากนี้ไป ดาวราหูย้ายปุ๊บ หลายราศี จะมีอารมณ์เหมือน ผู้หญิงท่านนี้นะฮะ อยู่ก็อยากออกจากงาน อยู่ก็อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเพราะชีวิตตัวเองนิ่งเหลือเกินนะครับ อารมณ์แบบนี้จะเจอบ่อย จากนี้ไปนะฮะไม่ใช่ว่าเจอบ่อยที่ผ่านมาจากนี้ไปถึงอนาคตเนี่ย เพื่อนๆจะเจอนะฮะ มีข้อนึงฮะอีกเคสนะครับนี่เป็นผู้ชายฮะอันนี้เคสเป็นผู้ชายเขาจะ เรียกว่าราหูมันชอบมันจะดึงดูด อะไรให้ชอบอะไรแปลกๆนะฮะแบบที่ไม่เคยกล้าลองมาก่อนนะครับ เคสเนี้ยเคยเจอนะครับอะไรไหมฮะ คนนี้ครับเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบนะฮะเรื่องต่างประเทศเลยนะครับไม่เอาเลยนะ ภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรก็ตามเขาแค่เหมือนกับ พูดแทบไม่ได้เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าฮะพูดแทบไม่ได้นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าพอราหูย้ายนะฮะราหูย้ายปึ้งนะฮะ คนนี้ถ้าจำไม่ผิดคือลัคนาราศีเมษ ราหูย้ายเข้าลาภะนะฮะลาภะมันก็รู้สึกว่า อยู่ๆนะฮะราหูมันเป็นดาวเกี่ยวข้องกับโซเชียลเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเกี่ยวข้องกับงานกลางคืนนะหรือเกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงนะอะไรต่างๆนานานะฮะ ราหูให้โชคให้ลาภนะครับ เลยกลายเป็นว่ารู้สึกแบบอยากเรียนภาษาเฉยเลยนะฮะ คิดอะไรไม่รู้นะฮะมันจะดูหนังแล้วมันเพลินขึ้นนะฮะหรือฟังแล้วเข้าใจขึ้นก็ได้ กลายว่าเป็นไปเรียนภาษานะฮะโอ้ไปเรียนรู้สึกว่าเรียนไปเข้าคลาสนะฮะหลายๆคลาสนะครับเรียนไปเรียนมานะฮะ วันหนึ่งนะก็มีการ จัดคอร์สนะฮะไปคุยกับชาวต่างชาติคุยมาสนุกนะฮะกลายเป็นว่า รู้สึกว่าจุดกำเนิดนะครับคือชอบคุย กับคน ต่างถิ่นต่างแดนเฉยเลยนะฮะ นี่ฮะอยู่ๆมันเป็นการค้นพบตัวเองนะ แล้วก็จากนั้นเขาก็เลยกลายปรับกลายเป็นล่ามนะฮะ ไปเรียนจนเป็นล่ามได้ฮะหรือว่า สนุกด้วยนะครับได้ไปเที่ยวต่างประเทศคือชีวิตมันก็มันนิ่งมานานกันนะฮะ คือก็อยากจะขยับขยายในการเดินทางก็กลายเป็นว่าไปทำงานต่างประเทศนะครับ โอ้โหคราวนี้นะ รุ่งเลยนะครับเป็นไกด์นะฮะแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับยาวเลยนะฮะ เคสเนี้ยก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ ดาวราหูนะฮะโคจรเข้าตำแหน่งลาภะนะครับของดวงตัวเองเขาเป็นคนราศีเมษนะฮะ ฉะนั้นเพื่อนครับ ดาวราหูเนี่ย ที่โคจรจะย้ายวันที่5เนี่ยฮะ เขากำลังจะเปลี่ยนชีวิตเรา ทีละนิดทีละน้อยเขากำลังเปลี่ยนความคิดเรานะครับในช่วงจากนี้ไปนะฮะแต่ต้องบอกนะฮะเขาว่าเขากำลังจะเปลี่ยนแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่แบบราหูมีตัวเป็นตนแล้วเป็นวิญญาณมองไม่เห็นเข้ามาในสมองเราไม่ฮะ อันนี้เปรียบเปรยเปรียบเทียบนะว่าพอดาวราหูสัมพันธ์หรือย้ายทีนะฮะ ตามสถิติ ความคิดของเราจะเปลี่ยนแปลง ความคิดของเราจะไม่อยากอยู่นิ่ง ความคิดของเราอยากจะขยับขยาย อยากจะมีงานใหม่ๆอยากจะมีงานพิเศษอยากจะมีรายได้พิเศษอยากจะมีโอกาสหาอะไรที่อยากทำหรืออยากจะเดินทางบางทีโสดอยู่อยากจะมีแฟนมีแฟนอยู่อยากจะขยับขยายให้มี ความมั่นคงนะฮะกับชีวิตคู่เพิ่มมากขึ้น หรือบางคนอยู่กับ ความรักที่อึมครึมมานานหรืออยู่กับความรักที่อึดอัดมานานนะฮะก็อยากจะเปลี่ยนแปลงนะฮะนี่ครับคือ ราหูกำลังจะทำสิ่งนี้ให้เพื่อนๆ เกิดขึ้นกับชีวิตของเพื่อนๆนะฮะ จะมากจะน้อย อยู่ที่ดวงชะตาของแต่ละคน ก็คือบางคนอยู่ราศีนั้นราศีนี้นะฮะบางคนลัคนานั้นลัคนานี้นะครับแต่ถ้าใครที่ดาวราหูนะฮะดาวราหู โคจรสัมพันธ์เต็มๆนะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวผมทำคลิปแยกต่างหากนะฮะว่า ราหูย้ายเนี่ยเราเปลี่ยนอะไรนะครับชีวิตเราเปลี่ยนเรื่องอะไรอันนี้เดี๋ยวแยกต่างหากไม่ต้องกลัวครับแต่บอกให้ฟังก่อนว่าภาพรวมก่อนว่า ทำไม จากนี้ไปนะฮะทำไมเรามีความรู้สึกอยากจะ ย้ายงานทำไมความรู้สึกอยากจะย้ายที่อยู่ หรือบางทีไม่อยากย้ายที่อยู่แต่ก็ต้องย้ายเพราะว่าย้ายตามคนในครอบครัวเห็นไหม ไม่ใช่แค่อยากนะครับบางทีมันเปลี่ยนแปลงด้วยกายภาพคือถูก แรงกดดันต่างๆทำให้เราต้องย้ายงานก็มี อยู่ๆบริษัทปิด ต้องย้ายแน่ อยู่ๆ บริษัท ให้เราออกนะฮะมันก็ต้องย้ายแน่เห็นไหม แค่ทางกายภาพสภาพความเป็นจริงนะฮะหรือรูปธรรมเนี่ยเราก็เจอแรงกดดันภายนอกอยู่แล้วนะครับ และ จากนี้ไปภายนอกไม่พอ ความรู้สึกภายในในสิ่งที่เราอยากทำอยากเป็นอยากมีอยากซื้ออยาก อยู่ด้วยอยากไปแล้วหรืออยากจะช็อปอยากจะขยับขยายอยากจะสร้างความมั่นคงอยากจะออกจากความมั่นคงไปที่อื่น สิ่งนี้ฮะเป็นแรงขับดันภายในที่หลายคนกำลังจะก่อเกิดจากนี้ไปนะฮะนี่แหละ ก็เลยบอกว่า สถานการณ์ภายนอกก็บีบให้เราเปลี่ยนนะ ความรู้สึกภายในหลังจากนี้มันก็จะค่อยๆก่อเกิดนะ บางทีเป็นสภาวะจำยอมที่เราต้องเปลี่ยนแปลงโดยที่เราก็ไม่อยากเปลี่ยนก็มีถูกไหมฮะ แฟนย้ายที่ทำงาน แฟนย้าย ไปอยู่ที่อื่นนะฮะก็ลากเราไปด้วยนะฮะบางทีเราอาจจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน แฟนนะฮะไปที่อื่นเราก็ต้องไปตามใช่ไหมไม่อยากไปหรอกที่นี่ดีเหลือเกินนะครับ ก็ต้องไปนะฮะ นี่คือสถานการณ์ ที่จากนี้เพื่อนๆกำลังจะพบเจอนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมก็ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ถ้ามันเจอเหตุการณ์เงี้ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจนะครับบางที มันเป็นแรงดึงดูดนะฮะให้เกิดความสัมพันธ์ ทางเรื่องของความรักก็มีความสัมพันธ์นะฮะของ ครอบครัวนะฮะก็มีนะครับ คนเป็นช่วงการแยกตัวออกจากครอบครัวนี่ฮะราหูก็สัมพันธ์นะ ราหูสัมพันธ์ต่างๆนะฮะหรืออยากมีครอบครัว ก็บางทีเป็นช่วงการแต่งงานก็เยอะนะครับแล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าราหูเนี่ยมันมักจะมาแบบปุบปับฉับพลันนะฮะ แสดงว่าอย่างนี้ไปแผนการที่เราวางแผนไว้เนี่ย เผลอๆมันจะไวขึ้นนะฮะ วางแผนไว้อีกสัก6 เดือน จะย้ายงาน แค่มีความคิดเนี่ยนะฮะ เผลอๆ3 เดือน 2-3 เดือนเนี่ย ก็มีเหตุให้ย้ายแล้วก็มีนะฮะนี่แหละครับสิ่งที่บอกว่า ราหูมันขัดใจ มันมักจะเร่งเวลาออกไป หรือยืดเวลาออกไปนะฮะมันคือความไม่แน่นอนราหูมันธาตุลมนะครับ บางทีเราตั้งใจจะ แต่งงานนะฮะ อีก6 เดือนแต่งงานนะครับ มันเป็นได้2แบบ ให้รู้เลยถ้าเราวางเส้นไว้6 เดือนเนี่ย เผลอๆอาจจะ2 เดือนแต่งนะ เพราะว่าจำเป็นต้องแต่ง 6 เดือนเดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวมีปัญหาหรือยืดออกไปเลยนะฮะ ไม่ได้แต่งเลยก็มีนะครับหรือยืดออกไปเป็นปีหน้าเลยไงก็มีนะครับ เห็นไหม แปลว่าถ้าเราขีดเส้นอะไรไว้นะครับจากนี้ไป เส้นเวลาต่างๆหรือเส้นเป้าหมายต่างๆให้รู้ว่ามันจะมีโอกาสคลาดเคลื่อนสูงมากนะฮะเป้าหมายชีวิตเรื่องอะไรเรื่องงานปีนี้จะทำอะไรบ้างเผื่อมันจะไม่เป็นตามนั้นนะครับ อาจจะดีกว่านั้นหรือว่าแย่กว่านั้นเลยนะฮะมันจะไม่อยู่ใกล้เส้น ที่เราคาดการไว้เด็ดขาดเพราะราหูมันเป็นดาวธาตุลมลมมันจับต้องไม่ได้นะฮะ บางทีทิศทางของน้ำสาดน้ำโอเคคือทิศทางมันไฟก็มีทิศทางมันฮะแต่ลมเรามองไม่เห็นเราไม่มีทิศทางฉะนั้น มันคือความไม่แน่นอนราหูนะฮะ ผมก็เลยบอกว่าโอเคเพื่อนๆเตรียมตัวจากนี้ไปนะฮะ ดาวดวงนั่นแหละ ที่ จะเปลี่ยนชีวิตเรานะครับใครที่อยากเปลี่ยนอยู่แล้วมันจะเปลี่ยนง่ายขึ้น ใครที่ไม่อยากเปลี่ยนก็พยายามหา วิธีรักษาสถานภาพของตัวเองนะฮะหรือหาอะไรทำใหม่ๆนะครับมันต้องมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติม ไม่งั้นสิ่งที่เป็นอยู่สิ่งที่มั่นคงอยู่มันจะไม่มั่นคง มันอาจจะขยับขยายเป็นตำแหน่งสูงขึ้นก็ได้นะ ก็มีนะฮะราหูให้คุณเนี่ย ได้ตำแหน่งแบบก้าวกระโดดอยู่เจ้านายจับเรานะฮะไปอยู่ขึ้นตำแหน่งใหม่ข้ามใครเป็นเต็มหมดเลยนะฮะสร้างศัตรูเพียบเลยก็มีนะฮะ นี่ฮะ มันเลยสร้างตำแหน่งใหม่สบายไหมไม่สบายเพราะอะไรเพราะว่า หน้าที่รับผิดชอบนะฮะเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับเห็นไหมนี่คือสร้างภาระเพิ่มเติมให้เราด้วยนะครับ นี่คือสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ เพื่อนๆกำลังจะพบเจอนะผมก็เลยบอกว่า ยกตัวอย่างเฉยๆนะฮะแต่ละเคสแต่ละเคสเนี่ย มันเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นแน่ๆแล้วมันกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเราตั้งแต่ เดือนนี้พฤษภานี้นะนะพฤษภาเนี้ยเป็นต้นไป บวกไปอีกปี2ปีนะครับชีวิตจะเปลี่ยนไปคนละทิศคนละทาง อาจจะมั่นคงกว่าเดิมก็ได้นะอย่ากลัวดาวราหูนะ มันมักจะให้บทเรียน ในสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อน มันมักจะดึงดูดเรานะครับ ไปในสิ่งที่ บางทีเราอยากไปมานานแต่ไม่มีความกล้าราหูก็ได้ความกล้า เราจะกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆกับชีวิตนะฮะ กล้าในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนมันก็จะเกิดขึ้นนะครับ โอเคนะฮะประมาณนี้นะ เป็นไงกันบ้างฮะฟังกันแล้วกลัวไหม จริงๆผมไม่กลัวนะ ผมเคยเจอเคสราหูนะฮะ เจอกับตัวเองเลยนะฮะทำงานอยู่นะครับตอนนั้นเป็น engineer ราหูสัมพันธ์นะครับในปีนั้นพอดีนะฮะก็เลยจับพลัดจับผลูนะฮะ แต่ขออนุญาตไม่ได้เล่านะไอ้ระหว่างที่เปลี่ยนจาก engineer นะมาดูดวงนะฮะนี่ครับนี่ก็ดาวราหูนะฮะ ไม่คาดคิดคาดฝันเลยนะปั๊บปั๊บปั๊บนะครับอยู่ๆก็จับพลัดจับผลูนะฮะ จากใส่หมวกแข็งนะฮะหรือว่าถือแบบนะครับออกแบบต่างๆกลายมาเป็นถือตำราดูดวงนะฮะ พลิกไปเลยนะเนี่ยฮะก็สิ่งที่นี่คือราหูนะฮะวงรอบนี้มันกลับมาอีกแล้วนะครับ หลายท่าน กำลังจะเจอลักษณะแบบนี้ ถ้าไม่ใช่เรากลายเป็นแฟนเราก็ได้นะ กลายเป็นลูกเราก็ได้นะฮะ กลายเป็นเพื่อนสนิทเราก็ได้นะฮะที่จะชีวิตไม่เหมือนเดิมนะฮะนี่ครับเล่าให้ฟัง ตื่นเต้นไว้นะครับพยายามตื่นเต้นไว้เพราะว่ามันเจออะไรเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะครับโอเคฮะขอให้โชคดีนะครับการเปลี่ยนแปลงขอให้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชีวิตดีขึ้นนะครับก็ขอให้ ถ้าใคร ต้องการทำอะไรก็ขอให้สำเร็จนะครับ หลายอย่างมันเปลี่ยนแปลงมันดีขึ้นนะ พยายามทำเหตุปัจจัยดีๆให้ไว้นะฮะอย่าทำอะไรทุจริตนะ ราหูเนี่ยมันเป็นดาวแห่งการจับผิด ใครทุจริตใครคดโกงใครทำอะไรไม่ดีนะฮะ ราหูย้าย เรื่องจะแดงความจะแตก จะถูกจับได้ต้องระวังนะครับโอเคฮะขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มารับชมทุกวันนะครับ เนี่ยเดี๋ยว ในช่วงจากนี้ไปงานช่วงเช้าๆผมจะเยอะมากฮะผมก็ไม่แน่ใจว่า จะมีคลิปตอนเช้านะฮะมันจะมีบางวันเห็นไหมหรือบางสัปดาห์ที่ให้หายไปนะฮะ จะพยายามนะครับ ทำให้ได้ทุกวันนะครับเพราะว่าเดือนพฤษภา มันเป็นเดือนการเปลี่ยนแปลงหรือเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลง เราจะได้ เตรียมการถูกทำอะไรที่ถูกนะ โอเคครับแต่ณปัจจุบันนี้เตรียมอารมณ์ไว้ก่อนว่าตั้งแต่นี้ไปหลายอย่างจะค่อยๆเปลี่ยนโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือเปลี่ยนแบบฉับพลันหรือเปลี่ยนแบบอารมณ์อยู่ๆอยากเปลี่ยนเองหรืออยู่ๆแรงกดดันจากงานจากครอบครัวทำให้เราต้องเปลี่ยน นี่ครับกำลังจะเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นนะขอโชคดีครับ บ๊ายบายครับ